ครับผมก็ขอสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ชามือใหม่สองทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมมือใหม่สองก็มาลงกันในช่วงเย็นนะครับ ก็ขอฝากนะครับ ถ้าท่านใดยังไม่ได้เข้ามานะครับเออเพิ่งเข้ามานะครับ ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับพี่พี่ เอฟ ซี วันนี้นะครับก็ ขออนุญาตเปิดมาที่องค์แรกนะครับ เป็น เหรียญหล่อนะครับ เป็น เหรียญหล่อพระพุทธสมาธินะครับ ปกโพผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรกันแน่นะครับ เก่าไม่ไม่ทราบที่นะครับ ผมก็ไม่ค่อยเป็นนะครับทางสายนี้เท่าไหร่นะครับ แต่ก็ชอบความเก่าของเนื้อโลหะเขาดีนะครับ ก็เป็นปกโพนะครับ เก่าไม่ทราบที่ ผมก็ไม่รู้ว่าผมเรียกถูกด้วยหรือเปล่านะครับ เนื้อหาค่อนข้าง เหมือนเขาใช้มาก็จะสึกๆหน่อยนะครับ ถ้าท่านใดนะครับชื่นชอบโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก นะครับ หรือจะแอดไลน์ก็แอดไลน์สแกน คิว อาร์ Code ได้นะครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จนะครับ ปกโพนะครับ วันนี้มีสมเด็จมาให้ดูด้วยด้วยนะครับนี่พวกเนื้อผงเนื้ออะไร ชื่นชอบองค์ไหนนะครับ ทักมาได้นะครับ วันนี้แบบแหมกะมาเปิด แล้วปิดนะครับ วันนี้ <laughs> หวังว่าจะปิดสัก สองสาม องค์นะครับ เมื่อคลิปที่แล้วลงก็ยังไม่มีองค์ไหนปิดนะครับ พี่ พี เอฟ ซี ถ้าชื่นชอบก็ทักมาปิดได้นะครับ ต่อมาเป็นพระสมเด็จนะครับ บาง อันนี้น่าจะเป็นบางคุณพรมฐานแซมนะ หรือว่า ระฆังครับไม่รู้น่าจะดูเป็นฐานแซมนะครับ เนื้อหาเก่าๆนะครับ เจ้าของเก่าเขาเหมือนไปเลี่ยมไอ จับหัวใจมาก็จะเป็นรอยแบบนี้นะครับ ไอเขาเขาเล่าให้ผมฟังนะ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โดยรวมเนื้อหาดีนะครับ ขนาดผมเล่นไม่ค่อยเป็นก็ยังดูว่าเก่านะครับ นี่พระสมเด็จ อันนี้น่าจะ วัดเกตหรือเปล่านะครับ ท่านใดดูแล้วชื่นชอบนะครับ สวยนะ องค์นี้ค่อนข้างสวยนะ แบ่งผู้ใหญ่ใจดีมานะครับ วันนี้ก็ไม่รู้จะได้ลงนานหรือเปล่านะคลิปก็ถ้าท่านใดดูไม่ทันนะครับ โทรมาสอบถามหลังไมค์ได้นะครับ แอดไลน์มาก็ได้นะ วันนี้อยากขายนะครับ อยากขายจริงๆ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาเก่านะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา อย่าลืมนะครับ ก็ขอย้ำอีกที ท่านใดเข้ามารับชมใหม่ยังไม่กดติดตามก็โทรมา เอ้ย ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าสนใจในพระเครื่องก็โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก นะครับ วันนี้ก็เป็น จอบนะครับ เนื้อสำริดเงินนะครับ ในตำนาน อีกหนึ่งองค์นะครับ อันนี้ก็ได้หลุดมาจากชาวบ้านเองนะครับข้างหลังเป็นหลังแบบด้วยนะครับก็แปลกๆนะครับไม่เคยเห็น เป็นเนื้อสำริดด้วยนะครับที่สำคัญ ถ้าชอบใจก็ทักมาได้นะครับของแปลกๆอย่างนี้ ต่อมาเป็นพระนะครับกรุเนื้อดิน วัดนางพญา นะครับ อันนี้น่าจะเข่าโค้งหรือเปล่านะครับ ข้างหลังก็ดูดูดีนะครับนี่พวกคราบราคราบกุอะไรเก่าๆก็ เดิมๆนะครับ พระกุนางพญา ท่านใดดูและชื่นชอบนะครับถูกใจองค์ไหนโทรมาได้นะครับ วันนี้เป็น หลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ ช่างหลวง หลวงพ่อเงินช่างหลวง เนื้อหาเก่ามันดีนะครับ ท่านใดชื่นชอบองค์ไหนนะครับทักมาได้เลย วันนี้อยากปล่อยนะครับ พระปิดตา องค์นี้ก็เป็นองค์เก่าของเก่า อย่างไรพรุ่งนี้ถ้าถ้าได้ของใหม่มาก็เดี๋ยวจะถ่ายลงให้ดูนะครับ ดูกันให้ชอบดูกันให้ถูกใจนะครับพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ยังคอยเข้ามาติดตามนะครับรับชมเรื่อยๆนะครับถ้าไม่มีพี่พี เอฟ ซี ก็ไม่รู้จะได้ถ่ายลงอย่างนี้ทุกวันหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็น เนื้อ น่าจะเป็น โลหะธรรมดา นะครับไม่รู้นะใช่หรือเปล่านะ ไม่น่าจะใช่ไอ้ สำริดนะนี่น่าจะดูผมก็ดูเป็นโลหะนะครับโลหะผสม ไอ้พิมพ์ที่ว่า หนักสองบาทนั้นก็ปิดให้ พี เอฟ ซี ประจำไป นะครับ ยังไงถ้าชื่นชอบก็ทักมาได้นะครับ วันนี้พระปิดตา หลุดจองนะครับองค์นี้ก็จำพิมพ์ไม่ได้นะแต่หลุดจองมา ของเก่าของเก่านะครับก็จะตีเป็นกุไหนสำนักไหนก็แล้วแต่นะครับผมก็ไม่เป็น พระปิดตา องค์สุดท้ายอันนี้ก็เป็น พระพุทธชินราชนะครับเหรียญหล่อ ท่านใดดูแล้วถูกใจนะครับเนื้อหา โทรทักได้นะครับ ยังไงคลิปนี้นะขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับมากันสั้นๆนะผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันนะครับ <laughs> นะก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมกันเรื่อยๆนะครับขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณครับ